แม่โบคะลูกของคุณแม่อายุ สิบแปด วันน้องหายใจ เจ็ดสิบ ครั้งใน หนึ่ง นาทีแบบนี้น้องหายใจผิดปกติไหมคะแม่ คลิปนี้นะคะ คุณแม่ที่มีลูกต้องรู้และต้องดูนะคะ เพื่อที่จะได้ประเมินได้ว่าลูกของคุณแม่นะ หายใจเร็วหายใจเหนื่อย หายใจผิดปกติไหมเพื่อที่จะได้รีบพาลูกนะคะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้นั่นเอง ก่อนดูคลิปกดติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids ไลน์ โอ เอ Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ ลูกหายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หายใจผิดปกติแบบไหนที่คุณแม่จะต้องรีบพาลูกหาหมอที่โรงพยาบาล ก่อนอื่นคุณแม่จะต้องรู้ก่อนค่ะว่าแล้วเราอะค่ะจะนับอัตราการหายใจลูกยังไง โดยทั่วไปแล้วนะคะ คุณแม่จะต้องมีนาฬิกา เพราะว่าเรานะคะจะนับอัตราการหายใจลูกนะคะ ในหนึ่งนาทีดูว่าลูกหายใจกี่ครั้งในหนึ่งนาที หรือจะนับนะคะ สามสิบ วินาทีแล้วเอามาคูณสองแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หลีกเลี่ยงการนับอัตราการหายใจลูกนะคะ ในช่วงขณะที่ลูกร้องกวน และเวลาที่เรานับอัตราการหายใจของลูกนะคะ เราจะนับแบบนี้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก แบบเนี้ยเราจะนับหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกแบบเนี้ยนับสอง แล้วก็เวลาที่เรานะคะ นับอัตราการหายใจของลูกนะคะ เราจะไม่บอกลูกนะว่าแม่เนี่ยกำลังนับอัตราการหายใจของลูกอยู่นะ เพราะไม่งั้นนะคะ ถ้าลูกโตขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราไปบอกลูกว่าอ่ะแม่นับอัตราการหายใจนะคะ ลูกก็จะแบบ ใหญ่เลยค่ะ คุณแม่ก็จะไม่ได้อัตราการหายใจนะคะ ที่เป็นอัตราการหายใจที่เป็นแบบปกติของลูกเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานับอัตราการหายใจก็ควรจะเป็นช่วงเวลาที่ลูกแบบสบายๆนะคะ แล้วคุณแม่ก็คือเปิดนะคะ หน้าอกดูนะคะ แล้วก็ดูการกระเพื่อมนะคะ ของทรวงอกของลูกนะคะ แล้วก็แอบนับอัตราการหายใจของลูกนะ ทีนี้สิ่งที่คุณแม่จะต้องรู้ต่อมานั่นก็คือ แล้วเด็กนะคะในแต่ละช่วงวัยนะคะ ลูกจะต้องหายใจกี่ครั้งในหนึ่งนาที เพราะว่าถ้าลูกเรานะหายใจเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าลูกของคุณแม่นะคะ หายใจเร็วหายใจเหนื่อยนั่นเองคุณแม่จำสั้นๆนะคะ ห้า สูตร ห้า ช่วงวัยด้วยกันดังนี้นั่นก็คือ ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ เป็นน้องเด็กที่อายุตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึง สอง เดือนนะ ใน หนึ่ง นาทีลูกของคุณแม่จะต้องหายใจไม่เกิน หกสิบ ครั้งใน หนึ่ง นาที ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ โตขึ้นมานิดนึงที่อายุ สอง เดือนจนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ใน หนึ่ง นาทีลูกของคุณแม่จะต้องหายใจนะคะ ไม่เกิน ห้าสิบ ครั้งใน หนึ่ง นาทีค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ที่อายุ หนึ่ง ปีนะคะ จนถึง ห้า ปี ลูกของคุณแม่นะจะหายใจนะคะ ไม่เกิน สี่สิบ ครั้งใน หนึ่ง นาทีค่ะ และถ้าลูกของคุณแม่นะคะ อายุอยู่ที่ ห้า ปีจนถึง แปด ปีนะคะ ลูกของคุณแม่จะต้องหายใจนะคะ ไม่เกิน สามสิบ ครั้งใน หนึ่ง นาที และถ้าลูกของคุณแม่นะ อายุอยู่ที่ เก้า ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะต้องหายใจนะอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบ ครั้งใน หนึ่ง นาที จำได้ไหมเอ่ย คุณแม่ รู้วิธีการนับอัตราการหายใจของลูกแล้ว และรู้อัตราการหายใจที่เป็นปกติของเด็กในแต่ละช่วงวัยไปแล้ว ทีนี้คุณแม่จะต้องมารู้ว่าถ้าลูกของคุณแม่นะคะ มีการหายใจเร็วหายใจเหนื่อยนะคะห้าอาการเหล่านี้คุณแม่จะต้องรีบพาลูกหาหมอโดยด่วนเลยค่ะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งเลยนั่นก็คือลูกของคุณแม่นะคะ หายใจเร็วเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนด เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องย้อนกลับไปฟังก่อนว่า เด็กในแต่ละช่วงวัยเนี่ยจะต้องหายใจนะคะ อยู่ที่กี่ครั้งในหนึ่งนาทีนะสองคือลูกของคุณแม่นะคะ มีอาการหายใจปีกจมูกบานนะคะ นั่นก็คือคุณแม่สังเกตเลยเนาะเด็กโดยทั่วไปเวลาหายใจเนี่ยค่ะจะไม่มีการนะคะบานของปีกจมูก แต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ มีอาการเหนื่อยคุณแม่จะสังเกตเลยว่าลูกหายใจค่ะ ปีกจมูกบาน อย่างนี้เลย หรือมีการใช้กล้ามเนื้อช่วยในการหายใจหากคุณแม่สังเกตนะคะ คือแนะนำให้คุณแม่ค่ะ เปิดเสื้อลูกขึ้นเลยเนาะคุณแม่จะสังเกตเลยว่าลูกค่ะมีการที่หายใจนะคะ แล้วก็มีการบุ๋มเนาะของกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ที่เขาใช้ในการที่เอามาช่วยในเรื่องของการหายใจเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บางคนก็จะสังเกตเห็นว่าตรงกระดูกไหปลาร้านะคะ หรือว่าตรงกล้ามเนื้อตรงกึ่งกลางลำคอนะคะ มีการที่เวลาที่ลูกหายใจเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีกล้ามเนื้อมันแบบบุ๋มลงไป แบบนี้นะคะก็คือบ่งบอกว่าลูกค่ะมีการใช้กล้ามเนื้อช่วยในการหายใจ หรือว่าน้องเด็กบางคนนะคะก็จะมีการที่บุ๋มนะคะ ตรงบริเวณกึ่งกลางอกนะคะ อย่างคลิปวิดีโอนี้อ่าแบบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าลูกค่ะ มีการใช้กล้ามเนื้อช่วยในการหายใจ คือบ่งบอกว่าลูกหายใจเหนื่อยนั่นเอง สาม ลูกหายใจมีเสียงวีด สี่ คุณแม่สังเกตเห็นว่าริมฝีปากใบหน้าปลายมือปลายเท้าของลูกนะคะซีดเขียว หรือหากคุณแม่นะคะมีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ เอาเครื่องนะมาจับตรงบริเวณปลายนิ้วของลูกก็จะเจอว่าออกซิเจนของลูกค่ะ น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็บ่งบอกว่าลูกนะคะเอ่อมีสภาวะคือพร่องออกซิเจน หรือว่าได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอนั่นเอง สุดท้ายข้อที่ห้านั่นก็คือถ้าลูกของคุณแม่นะคะ มีอาการไข้ตัวลายซึมลงนอนเยอะไม่ค่อยตื่นขึ้นมาเล่น ไม่ค่อยตื่นขึ้นมากินนมนอนตลอดซึมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีแบบนี้ต้องรีบพาลูกนะคะ ไปหาหมอโดยด่วนเลยนะแม่ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นทั้งหมดที่เกี่ยวกับวิธีการนับอัตราการหายใจของลูก แล้วก็อัตราการหายใจที่เป็นปกติของเด็กในแต่ละช่วงวัยนะคะ แล้วก็ ห้า อาการที่บ่งบอกว่าลูกคุณแม่นะคะ หายใจเร็วหายใจเหนื่อยหายใจผิดปกติที่คุณแม่จะต้องรีบพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาล ที่แม่โบนำมาแบ่งปันให้ในวันนี้หากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยเนาะหากคุณแม่ท่านอื่นมีคำถามนะคะ สามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอมาถามที่หน้าเพจนะคะ ของแม่โบเนาะแม่โบจะสามารถที่จะเจอคอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะตอบกลับให้เป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ละกันนะคะ ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ